สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นักข่าวสาวเล่านาทีชีวิตน้ำทะลักเข้าตัวรถท่วมแทบถึงจมูกถูกซัดลอยหนีออกมาไม่ได้ เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 64 ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กคุณ Napalinee Sinthong ซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวสาวของเคเบิลท้องถิ่นแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีโพสต์เล่านาทีชีวิตหลังจากที่เธอต้องติดอยู่ในรถขณะน้ำท่วมโดยรถจะถูกกระแสน้ำพัดและน้ำจากด้านนอกทะลักเข้ามาภายในตัวรถก่อนจะมีกู้ภัยมาช่วยทันโดยได้มีการระบุข้อความว่าน้ำท่วมจันทบุรีตอนน้ำเข้ารถแล้วติดอยู่ข้างในกรีดแทบตายกว่าจะออกจากรถได้ขับมาไม่คิดว่าจะท่วมสูงเรื่อยๆขนาดนี้ตอนรถดับรถถูกพัดลอยไปเรื่อยๆน้ำเข้ารถทีละนิดจนมันมาถึงอกร้องไห้ไม่ไหวรถจะซ่อมยังไงของมีค่าในรถจะยังไงขอบคุณพี่กู้ภัยที่มาช่วยก่อนที่น้ำจะท่วมจมูกหนูตอนนั้นตะโกนช่วยด้วยสุดเสียงพรุ่งนี้ว่าการคืนนี้หาที่นอนบวกเอาของมีค่าออกจากรถให้มากที่สุดหลังจากนั้นเธอก็โพสต์อัปเดตอีกว่าน้ำปลอดภัยดีนะคะมีช้ำๆเขียวๆนิดหน่อยตอนพยายามออกจากรถส่วนรถซ่อมเยอะอยู่ของสำคัญลอยน้ำไปพอสมควรขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะคะแฮชแท็กน้ำท่วมจันทบุรีขอให้ทุกบ้านปลอดภัยรถทุกคันปลอดภัยค่ะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ